ยวัฒน์มนตรี
มาครับมาครับ
สุดารัตน์
มาค่ะ
รณชัย
มาครับ
ณัฐดนัย
มาครับ
พีรพัฒน์
มาครับ
ศิรดา
มาค่ะ
นิธิวัฒน์
มาครับ
วรัญยู
มาครับ
ธนา ธนา ภัทรดนัย
มาครับ
นานิชา
มาค่ะ
สราวุธ
ครับ
สุภากร
มาครับ
วชิรวิทย์
มาครับ
ชมพูนุช กันวรา กันวรา ธนกิจ
มาครับ
ธนทร
มาครับ
อชิรยา
มาค่ะ
สิริวิมล สิริวิมล สุภวิทย์มาถ่ายรูปเหรอ มาถ่ายรูปใช่ไหม
ครับ
ว่างใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเฮียเขาสอนเสร็จฮะเปล่านั้นเฮียเขาชวนสอนมาถ่ายรูปมาลองไอ้นี่ไงไอ้นี่ใหม่มาลองสตูดิโอใหม่
ใหญ่เลย ไลน์บอก พักใหญ่เลยเพราะว่าต้องรอถ่ายวิดีโอเสร็จก่อน
อ๋อเหรอ เออ
เขาสอนอันนี้ปุ๊บเขาจะปล่อยเด็กพักแล้วเขาจะสอนรอบสองรอบนะนี่มันถ่ายวิดีโอ
แต่ตอนเขาปล่อยเด็กพักอะถ่ายได้
บอก
เออ
เป็นชั่วโมงกับ2 ชั่วโมงเลย เขาสอนเยอะ เดี๋ยวพี่แยกที่ไลน์บอก
มาเดี๋ยวเรียกแล้วเดี๋ยวมา
อ๋อแล้วอยู่ข้างบนนี่หว่า
เดี๋ยวเรียกนะ
พี่เรียกคนนี้แหละ
สุภวิทย์
มาครับ
สุภวิทย์พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ไม่อยู่นะคะนันทภพ
อยู่ครับ
พีรพัฒน์อยู่ไหมลูก ไม่อยู่นะคะนันทิพัฒน์ ธนกิจ
อยู่ครับ
เดโช ปฏิพล อนุชา
อยู่ครับอนุชามาครับ
ชาตรี นิราช ธนวัฒน์
นิราชเขาบอกว่าไปทำธุระครับ
อ๋อค่ะ จริงๆครูไม่ได้เช็คให้ทุกคนที่แบบไปทำธุระหรือว่าอะไรคือเหมือนกับว่า ถ้าแบบขอมาเป็นแบบจำเป็นจริงๆครูก็เช็คให้แต่ถ้าแบบหายเงียบไปเลย จ๋า
หนูเพิ่งมา
ใครคะ
สิริวิมลค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอครูเช็คเสร็จก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวครูเช็คให้นิราชค่ะนิราช เอ้ยชาตรีมานี่ใช่ไหม ชาตรี ชาตรีไม่อยู่ นิราชธนวัฒน์ค่ะ ธนวัฒน์พีรพักษ์ค่ะ ปยา
ค่ะ
ทาวัน ทาวัน ธีรเกียรติ
ไม่มี
มาครับ
ธนัท อัครเศรษฐ์
มาครับ
ใครยังไม่ได้เช็คชื่อมาเลยลูก ภัทรวดีมายังคะ ใครมาแล้วยังไม่ได้เช็คชื่อลูก
35ครับ
ฮัลโหล
31ค่ะ
31
อัครเศรษฐ์ปิดไมค์หน่อยครับปิดไมค์หน่อยครับ
สิริวิมลครูเช็คให้แล้วลูกมีใครอีกไหมคะ
35ครับ
ฮะ
35ครับ
มีใครอีกไหมคะ ไม่มีนะ โอ้ แม่เจ้า
ภัทรดนัยเต้นอะไรครับ
ทุกคนเปิดกล้องจ้า เปิดกล้องเลย
ผมเปิดไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะใครเปิดได้เปิดลูกใครเปิดไม่ได้กดยกมือไว้ แต่ก็ไม่ใช่กดยกมือทุกคนนะ ใครเปิดได้เปิดค่ะเปิดแค่ครูแคปหน้าจอเอง อะไรวะ เปิดหน้าจอเลยค่ะ ธนภูมิอาทิตย์ อภิรัตน์ ศตวรรษไทยทิพย์ พีรณัฐรณชัย ธนกิจ นันทิพัฒน์ เปิดกล้องค่ะใครเปิดกล้องได้เปิดเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรา แคปหน้าจอเลย1 2 3ยิ้ม
ลงขนาดนี้
อ่ะวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาดูในส่วนของวงจร clipper ค่ะวงจร clipper วงจร clipper คืออะไรใช้งานยังไงทำยังไงบ้างนะคะในรูปแบบของการต่อสัญญาณต้องทำอะไรต้องใช้อะไรบ้างนะ อ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทฤษฎีก่อน วันนี้ยังมีใครอยากได้คะแนนครูอีกไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ
ผม
แบบฝึกหัดครูจะยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะคะคะแนนแจกของครูเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้กับแบบฝึกหัดเดี๋ยวอาทิตย์นี้แหละอาทิตย์นี้คุณมาเรียนกับครูอาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูเปิดคะแนนเก็บตอนนี้เราเก็บไปหลายช่องมากแล้วนะเดี๋ยวครูเปิดคะแนนเก็บให้ดูนะคะว่าแต่ละช่องใครได้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันว่าคุณจะบวกเพิ่มอะไรยังไงช่องไหนโอเคปะแต่ระหว่างนี้จริงๆครูกะว่าครูจะแจกสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ กะว่าจะแจกคะแนนเนี่ยสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครูมีโจทย์ให้3ข้อสำหรับคนที่ผ่านๆมายังไม่เคยได้คะแนนจากครูเลยอ่ะมีปะ มีไหมคะ ห้องนี้มีไหมใครตั้งแต่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่คาบแรกจนถึงยังไม่เคยได้คะแนนบวกพิเศษเลยมีไหมคะ
ผมครับอาจารย์
มันต้องมีแหละครูว่ามันต้องมีเยอะด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครูมีให้3ข้อแต่ไม่ใช่ข้อละคนนะ อาจจะเป็นข้อละ10คนข้อละ8คนข้อละ9คนไม่รู้แหละ นะคะหรืออาจจะใช้วิธีว่า เปิดเพลง10วิ ได้กี่คนให้หมดเลย อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใคร
แล้วถ้าได้ทุกคนนะครับ
ฮะ 10คนก็10คนค่ะ
ถ้าได้ทุกคนนะครับ
ได้สาม ได้ทุกคนมันได้ทุกคนไม่ได้เพราะว่าวันนี้ครูจะแจกให้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้คะแนน แต่คนที่ได้ไปแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจก็คือก็ยังมีให้ประปราย ก็ยังมีให้ประปรายข้อนี้ไหนใครอยากตอบก็ตอบค่ะให้5คนเงี้ย ข้อนี้อาจจะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้คะแนนของครูเลยตั้งแต่คาบแรกเลยเงี้ยให้10คนเงี้ยเปิดเพลง10วิได้กี่คนไม่รู้ตอบถูกให้หมดเลยอ่ะไปค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยมีให้แค่3ข้อนะให้3ข้อสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้คะแนนเลยแต่คำถามครูมีเยอะมีตลอดทั้งคาบแหละถ้าวันนี้ใครไม่เทครูขอให้ได้คะแนนไปให้เยอะที่สุด เห็นเมาส์ครูไหมคะ ฮัลโหล
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่
เห็นปะเห็นปะ
เห็นครับเห็นครับ
เห็นเนาะโอเคค่ะวันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของวงจร
ทำไมผมไม่เห็นล่ะ
clipper นะคะว่าวงจร clipper คืออะไรใช้งานยังไงประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้อุปกรณ์เพิ่มมากจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วใช้แค่ตัวต้านทานกับตัวเก็บประจุใช่ไหมคะวันนี้เรามีเพิ่มใหม่ตัวนึงคือตัวนี้ค่ะตัวนี้เราเรียกว่าอะไรอ่ะ ฮัลโหล
องค์ประกอบ clipper
<laughs> รูปละแกรูปเฮ้ยรูป <laughs> จะรูปเห็นรูปไหมคะ
แคโทดกับแอโนด
มันเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะเป็นสามเหลี่ยมแต่มันเป็นรูปของมันเป็นสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ตัวไหนคะ ติ๊กตักติ๊กตัก
LED
โอครับ
ไดโอด
ติ๊กตักสุดยอดมันคือไดโอดค่ะมีขั้วไหมคะ
มี
มีครับมี
มีขั้วอันนี้แอโนดแอโนดนี่เป็นขั้วบวกหรือขั้วลบคะ
บวกว่าอาจารย์
โคตรกิ้งครับ
เป็นขั้วบวกค่ะแน่นอนค่ะคาโทดเป็นขั้ว
คั่วไก่
ขั้วลบ
เพราะฉะนั้นนะคะขั้วอันนี้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคาบเลยนะว่าขั้วของไดโอดถือว่ามีผลกับวงจรของเรา มากพอสมควรนะคะคือรูปคลื่น output จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยขึ้นอยู่กับขั้วของไดโอดเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลาต่อวงจรถ้าใครต่อผิดกลับขั้วสลับขั้วรูปของคุณก็จะทำไมคะก็จะผิดด้วยอ่ะ ตัวที่2คือตัวต้านทานค่ะคราวนี้ไดโอดตัวเป็นๆหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะตัวจริงหน้าตาเป็นแบบนี้เมื่อกี้เป็นสัญลักษณ์เนาะคราวนี้ไดโอดตัวเนี้ยมันมีขั้วอันไหนคือขั้วลบคะสีอะไรคือขั้วลบลูก
สีเทา
สีเทาหรือสีเงินก็คือแถบตรงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ขั้วบวกเนาะฝั่งนี้ที่มีแถบอันนี้เป็นขั้วลบแต่ไดโอดที่เราใช้วันนี้เป็นตัว4148จะเป็นสีส้มแล้วก็จะมีแถบสีดำซึ่งแถบสีดำก็คือขั้วลบนั่นเองนะคะอันนี้ก็ค่าของความต้านทาน คราวนี้มาดูรูปสัญญาณค่ะมาดูรูปสัญญาณว่าไอ้เจ้าวงจร clipper เนี่ยเมื่อผ่านวงจร clipper เข้าไปแล้วจ่าย input เข้าไปให้วงจรผ่านวงจร clipper เข้าไปแล้วเนี่ย รูปแบบของสัญญาณมันเปลี่ยนไปในลักษณะไหนบ้างอันนี้เป็น input นะคะ VI VI ก็คือ input ป้อน input เข้าไปเป็น sine wave สวยๆเลยค่ะผ่านวงจร clipper clipper มันจะทำการตัดรูปคลื่น ที่เรากำหนดออกไปนะคะซึ่งตัวกำหนดของวงจร clipper คือขั้วของไดโอดนั่นเองนะคะถ้าแรงดันตรงไหนหายไป แสดงว่าวงจร clipper เป็นตัวตัดอย่างเช่นอันเนี้ยแรงดันด้านไหนหายไปลูก
ด้านขวาครับ
ด้านลบใช่ไหม
ด้านลบครับ
แรงดันด้านลบหายไปเหลือแต่แรงดันด้านบวกวงจร clipper เนี้ยเรียกว่าวงจรตัดระดับแรงดันลบ ก็คือตัดลบหายไปเหลือแต่ บวก โอเคไหมคะ คราวนี้ นี่วงจร clipper แบบอนุกรมไดโอดนี่ไงคะวงจร clipper ไดโอดต่อกับตัวต้านทานเนาะต่อกับตัวต้านทานคราวนี้คำถามของครูข้อแรกคำถามของครูข้อแรกจำรูปนี้ไว้เด้อ คำถามของครูข้อแรกถามว่าณตัวอย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน ทำไมมันต้องสแกนบ่อยจังวะเบล อ่ะณตัวอย่างที่อยู่ต่อหน้าพวกเราตอนนี้นะคะณตัวอย่างที่อยู่ต่อหน้าพวกเราตอนนี้ครูอยากจะอันนี้ให้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยได้คะแนนจากครูเลยนะให้ทั้งหมด8คน ให้กับคนที่ยังไม่เคยได้คะแนนของครูเลยให้ทั้งหมด8คน ให้กับคนที่ยังไม่เคยได้คะแนนของครูเลยครูจะถามว่าวงจรที่อยู่ต่อหน้าพวกเราตอนนี้นะคะเป็นวงจร clipper แบบตัดลบหรือบวกคุณตอบครูแค่ลบหรือบวกก็พอค่ะ ถ้าพร้อมแล้วในคอมเมนต์เลยจ้า เงียบมากเลยค่ะอันนี้ในช่องแชทครูเงียบมากเลยนะคะ ในคอมเมนต์ในมีตเลย ในคอมเมนต์เงียบมากค่ะ เงียบกว่านี้จะหนีไปบวชชีแล้วนะเว้ย ให้8คนให้8คน ให้8คนเลยนะ คำตอบแลดูเป็นแบบ มีสองขั้วดีอ่ะ เราจะปิดคอมเมนต์กันณบัดนี้ คำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวเฉลยก่อนนะคะเดี๋ยวเฉลยก่อนคำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องอย่างที่ครูบอกค่ะถ้าตัดระดับแรงดันด้านไหนหายไปแสดงว่าวงจร clipper คือ วงจร clipper แบบนั้นๆนั่นแหละก็คืออันเนี้ยแรงดันด้านไหนหายไปคะ
บวกครับ
ลบ
ทุย แรงดันลบหายไปใช่ไหม แรงดันลบหายไป
Oh no!
แรงดันลบหายไปนั่นหมายความว่า อันนี้เป็นวงจร clipper แบบตัดระดับแรงดัน
ลบครับ
ลบลบครับลบ
สุดยอด เพราะฉะนั้นเรามาหาคนที่ตอบคำถามของครูถูกกันดีกว่าค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้าง นะบอกแล้วนะคะว่าให้8คนสำหรับคนที่ยังไม่เคยตอบถูกเลย เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยถ้าครูอ่านชื่อใครแล้วคนนั้นเคยตอบถูกแล้วนะ เคยตอบถูกแล้วนะ ต้องสละสิทธิ์ให้เพื่อนนะคะ สุภกรเคยได้คะแนนจากครูไปหรือยังคะ
ยังครับ
นะสุภกรเอาไปเลยค่ะ1คะแนน ใครอีกใครอีกภัทรดนัยภัทรดนัย
ครับอาจารย์เอ้ยครับอาจารย์
ภัทรดนัยตอบถูกนะคะภัทรดนัยเคยได้คะแนนยัง
ยังครับ
เอาไปเลยต่อมา ครูข้ามใครช่วยกันดูด้วยเด้อ ธนทรอยู่ไหมคะ ธนทรนับ1ธนทรนับ2ธนทรนับ3ธนทรเท
อยู่ครับอาจารย์
อยู่ครับจานอยู่
ครูค่ะ อยู่เนาะอยู่เนาะโอเคโอเค1คะแนนค่ะ และ คนสุดท้ายของเราไปยาเคยได้แล้วนี่จำได้คุ้นๆ
อาจารย์แต่มันไม่ถึง 8 คนนะ
ได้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 เยอะมากครับได้เยอะมากไปยา
ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้จริงๆจ้า
อาจารย์ ตอบถูกไม่ถึงแปดคนอ่ะ
เออไง ข้อนี้ตอบถูกไม่ถึง8 คนเลย
ให้ ตอบผิดได้ไหม ให้คนได้ไหม
อาจารย์ก็ให้ไปยาดี
ฮะ เอาไว้ข้อต่อไปเอาไว้ข้อต่อไปข้อต่อไป
เสียใจด้วยไปยาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเอาแบบนี้เดี๋ยวครูมีอีกเดี๋ยวครูมีอีกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไปยาไม่ต้องน้อยใจนะคะไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวครูมีให้อีกหลายข้อเลยอ่ะไปดูตัวต่อไป เสียใจแทนปยาด้วยนะคะณจุดนี้ คราวนี้คำถามข้อต่อไปใครก็ได้นะคะใครก็ได้ใครตอบถูกให้หมดเลยนะคำถามข้อต่อไปใครตอบถูกให้หมดเลยกี่คนก็ได้ภายใน10วินาทีเปิดเพลงเสร็จเพลงจบปุ๊บให้เลย โอเคป่ะ เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ เอ้ยไม่ตอบพวกแกชอบไม่ตอบฉันอ่ะพวกแกชอบตีฉันอ่ะ
เอาครับเอาครับเอา
เอาครับเอาเอา
แนวแกทำฉันน้อยใจนะเว้ยแกทำฉันเสียใจ
อาจารย์อย่างงอแงดิ
ก็พวกแกงอแงกับฉันก่อนอ่ะ ฉันเสียใจ อ่ะโอเค
อาจารย์เช็คชื่อไปแล้วเหรอคะ
เช็คไปแล้วค่ะ รอลูกรอถ้าเพิ่งเข้ามารอเลยค่ะเดี๋ยวเสร็จตรงเนี้ยเสร็จทฤษฎีเดี๋ยวครูจะเบรกแป๊บนึง จะสลับกล้องอ่ะโอเคคุณคะ ข้อต่อไปให้คุณจะจำเขาจ้องสไลด์ครูให้ดีเดี๋ยวครูมีคำถามและคำถามข้อนี้ของครูนี้เรียกว่าแจกกันถล่มทลายถ้าใครตอบได้ภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะไม่จำกัดจำนวนคนนะจ๊ะเอาแค่คนที่ตอบถูกจนกว่าครูจะปิดเพลงได้30คนก็3ก็ให้30คนไม่ซีเรียสเป็นสายเปย์ในตำนานอยู่แล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วกรุณาตั้งใจดูสไลด์ของดิฉันด้วยนะคะครูจะถามว่าระหว่างรูปนี้นะคะระหว่างรูปนี้นะ ระหว่างรูปนี้นะคะกับรูปนี้ ต่างกันตรงไหนคะต่างกันตรงไหนต้องอธิบายความต่างให้ถูกนะระหว่างรูปนี้นะคะ กับ ระหว่างรูปนี้กับรูปนี้ความต่างค่ะความต่างของรูปนี้คืออะไรนะคะคืออะไรถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปค่ะ ตอบ กี่คนก็ได้ให้หมดเลยแต่ว่าให้ภายในเวลาที่ครูกำหนดเท่านั้นนะคะให้ภายในเวลาที่ครูกำหนดเท่านั้นตอบถูก10คนก็ให้10คนถูก37คนก็ให้37คน
อาจารย์เปิดรูปไว้ได้ไหมอ่ะขอดูได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ได้อาจารย์
เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง รูปนี้รูปนี้ กับ รูปนี้นะคะ กับรูปนี้ ให้แค่นี้จริงๆค่ะให้ได้แค่นี้จริงๆให้ได้แค่นี้จริงๆ เงียบมากเลยค่ะ เงียบมากเลยค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> อ่ะเปิดให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเปิดไว้
อาจารย์ครับความต่างเนี่ย
10 วินาทีต่อจากนี้ไป5 วินาทีสุดท้ายค่ะ5 วินาทีสุดท้าย เรียบร้อยเราจะทำการปิดคอมเมนต์ฟูฟริง เสียใจกับธนภูมิด้วยนะคะคุณไม่ได้ไปต่อจ้า
Oh no.
อ่ะมาดูเฉลยกันมาดูเฉลยกันมาดูเฉลยกัน นะคะอ่ะครูถามว่าระหว่างรูปนี้เนาะกับรูปนี้ต่างกันตรงไหนสิ่งที่ต่างกันคือตำแหน่งของอุปกรณ์มันทำไมกันคะอ่ะคุณดูไดโอดนะ
สลับกันครับ
ไดโอดนะคะอ่ะแล้วคุณดูไดโอดของทั้งสองรูปนี้มันสลับตำแหน่งกันเห็นไหมคะ อ่ะคุณตอบครูว่าอุปกรณ์สลับตำแหน่งกันตอบว่าไดโอดเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรก็ได้แหละแต่สิ่งที่ครูโฟกัสคือคุณเห็นไหมคะว่าอุปกรณ์เนี่ยสลับตำแหน่งกันก็จริงแต่ output เป็นยังไง
เหมือนกัน
ดูที่รูปสัญญาณใช่ไหมคะ เมื่อกี้ไดโอดอยู่ตรงนี้ตอนนี้ไดโอดอยู่ตรงนี้ output ก็ยังคงทำไมคะ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สไลด์ต้องการจะบอกคืออะไรสไลด์ต้องการจะบอกคุณว่าเฮ้ยไม่ว่าตำแหน่งอุปกรณ์อ่ะมันจะสลับกันหรือมันจะเปลี่ยนกันไปทางไหนก็ตามไม่ได้ส่งผลใดๆเลยกับรูปคลื่นสัญญาณที่เป็นรูปคลื่น output ของเรานั่นเองเนี่ยค่ะสิ่งที่สไลด์จะบอกและสิ่งที่ครูจะบอกก็คือ ต้องอธิบายถูกนะต้องถูกเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้เลยนะเรามาดูกันว่ามีใครถูกบ้าง อันนี้น่าจะคัดคนไม่ถูกน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ตอบถูกเกือบหมดเลยนะ อย่างที่บอกนะคะใครตอบถูกคือให้เลยไม่จำกัดด้วยว่ากี่คนนะ สิริวิมลวางต่างกันแค่วางอุปกรณ์สลับกัน สิริวิมลนับ1นับ2นับ
ค่ะ
3เรียบร้อย สิริวิมลอยู่ไหมคะ
หนูอยู่หนูตอบจาน
อ๋อ เอาไปเลยจ้า ไดโอดกับตัวต้านทานสลับกัน นันทภพ
นันครับ
เอาไปเลยจ้า ไดโอดกับตัวต้านทานสลับที่กันครับวรัญยูอภิรักษ์
อยู่ครับ
เอาไปเลยพุทธิพงศ์ค่ะ
อยู่ครับ
พุทธิพงศ์อาชิรยา
ค่ะ
เดี๋ยวไล่เลยละกันเดี๋ยวมันจะนานเกินไปตัวต้านทานสลับกัน ใครที่ตอบทันภายในเวลาที่ครูกำหนดยินดีด้วยนะคะคุณตอบถูกทุกคนเลย เอาไปเลยค่ะคนละ1คะแนนคนละ1คะแนนเอาไปเลยยกให้นะคะ ไป ต่อเดี๋ยวหลังจากสไลด์นี้นะคะเดี๋ยวขอครูเบรกสักเพลงหนึ่งขอเบรกสักเพลงหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอครูเซ็ตกล้องก่อน ไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้นแหละอยู่กับครูได้แหละ เดี๋ยวขอครูเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ
นะ